ท่ามกลางอากาศยานทางทหารแห่งยุคสงครามเย็น น้อยนักที่จะมีเรื่องราวที่น่าทึ่งและพลิกผันไปกว่า North American A5 ด้วยรูปทรงที่เพรียวบาง สง่างามและล้ำยุค มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด นั่นคือการเจาะทะลวงน่านฟ้าของสหภาพโซเวียตด้วยความเร็วเหนือเสียงระดับมัค 2 เพื่อหย่อนระเบิดนิวเคลียร์ลงสู่ใจกลางของข้าศึก แต่ทว่าชะตากรรมของ North American A5 กลับไม่ได้ถูกจารึกไว้ในฐานะมือสังหารนิวเคลียร์ เรื่องราวของมันคือการเดินทางอันน่าทึ่ง จากการเป็นดาบทางยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือสหรัฐ สู่การเป็นดวงตาที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในบทบาทเครื่องบินลาดตระเวนทางยุทธวิธี ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะพาไปติดตามประวัติศาสตร์ของ North American A5 ตั้งแต่จุดกำเนิดท่ามกลางการแข่งขันทางอาวุธปรมาณู นวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการการบิน ไปจนถึงบทบาทที่แท้จริงในสนามรบเวียดนาม เหตุใดเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจทำลายล้างสูงสุด จึงได้สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบทบาทของการสอดแนม และรวบรวมข่าวกรอง จนได้รับขนานนามว่าเป็นดวงตาแห่งกองเรือ The Eye of the Fleet คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในการเมืองระหว่างเหล่าทัพ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และความท้าทายในสนามรบที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ จุดกำเนิดในยุคปรมาณู การแสวงหาบทบาทของราชนาวีภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ภูมิทัศน์ทางยุทธศาสตร์ของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การถือกำเนิดของยุคอาวุธนิวเคลียร์ได้มอบอำนาจการทำลายล้างมหาศาลไว้ในมือของมหาอำนาจ กองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งเป็นผู้ครอบครองภารกิจทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แต่เพียงผู้เดียว ด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลอย่าง B-47 และ B-52 Stratofortress ได้ทำให้บทบาทของเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเคยเป็นหัวใจสำคัญของอำนาจทางทะเล ดูเหมือนจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น และล้าสมัยไปในทันที อย่างไรก็ตาม กองทัพเรือยังคงยึดมั่นในแนวคิดที่พิสูจน์แล้วจากเหตุการณ์ Doolittle Raid ในปี 1942 ซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวได้แสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกว่า เรือบรรทุกเครื่องบินสามารถทำหน้าที่เป็นฐานปล่อยเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิดนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญที่ผลักดันให้กองทัพเรือพยายามพัฒนาขีดความสามารถในการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของตนเอง ความพยายามในช่วงแรก ๆ ของกองทัพเรือ ในการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินนั้น เต็มไปด้วยข้อจำกัด North American AJ Savage เครื่องบินรุ่นนี้เป็นลูกผสมที่ชาญฉลาด โดยใช้เครื่องยนต์ลูกสูบ 2 ตัวสำหรับการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ต้องการความเร็วต่ำ และเสริมด้วยเครื่องยนต์เจ็ต1ตัว เพื่อเพิ่มความเร็วในการบิน แต่ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มันจึงกลายเป็นอากาศยานที่ล้าสมัยแทบจะทันทีที่เข้าประจำการ Douglas A3D Sky Warrior แม้จะเป็นเครื่องบินเจ็ตอย่างเต็มตัว แต่ Sky Warrior กลับมีจุดอ่อนสำคัญหลายประการ ด้วยขนาดที่ใหญ่โต เป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดที่เคยประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ทำให้มันเป็นที่ชิงชังของเจ้าหน้าที่จัดการอากาศยานบนดาดฟ้า นอกจากนี้ความเร็วที่ต่ำกว่าเสียงยังทำให้มันเปราะบางอย่างยิ่งต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับลูกเรือ คือการที่มันไม่มีระบบเก้าอี้ดีดตัว ซึ่งทำให้นักบินเรียกมันด้วยชื่อเล่นอันน่าสยดสยองว่า All Three Dead หรือตายทั้ง 3 คน ความล้มเหลวและข้อจำกัดของเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า ได้สร้างความต้องการที่ชัดเจน และเร่งด่วนสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ ที่ไม่เพียงแต่จะบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ แต่ยังต้องสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง เพื่อความอยู่รอดในสมรภูมิยุคใหม่ได้อีกด้วย ความต้องการนี้เองที่ได้ปูทางไปสู่การถือกำเนิดของโครงการ ที่จะสร้างอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่กองทัพเรือเคยมีมา นั่นคือโครงการ A5 Vigilante การถือกำเนิดของ Vigilante อัจฉริยภาพแห่งการออกแบบและนวัตกรรม การสร้างเครื่องบินที่สามารถทะยานขึ้นจากดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำ แต่กลับต้องทำความเร็วได้เกินกว่า 2 เท่าของความเร็วเสียง ถือเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมการบินที่ขัดแย้งกันอย่างสุดขั้ว แต่ทีมวิศวกรของบริษัท North American Aviation ที่เมืองโคลัมบัส รัฐโอไฮโอ นำโดยแฟรงค์คอมตัน ก็พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายนี้ กระบวนการออกแบบเริ่มต้นขึ้นในปี 1953 จากข้อเสนอที่ไม่ได้ผ่านการร้องขออย่างเป็นทางการ ในชื่อ NACPAL หรือ North American General Purpose Attack Weapon ซึ่งมุ่งเน้นการออกแบบเครื่องบินโจมตีที่สามารถเจาะเข้าสู่แนวป้องกันของข้าศึกในระดับความสูงต่ำ เหตุผลเบื้องหลังยุทธวิธีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากความก้าวหน้าของขีปนาวุธนำวิถีจากพื้นสู่อากาศด้วยเรดาร์ได้ทำให้ความปลอดภัยของการบินในระดับความสูงแทบจะหมดความหมายไปแล้ว กองทัพเรือสหรัฐให้ความสนใจในแนวคิดนี้ แต่ได้เพิ่มโจทย์ที่ท้าทายที่สุดเข้าไปว่า จะดีกว่าไหมถ้าทำให้มันบินเร็วเหนือเสียงได้ คำถามนี้ได้เปลี่ยนทิศทางการออกแบบทั้งหมด และนำไปสู่การสร้างสรรค์ A5 Vigilante ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ความขัดแย้งทางอากาศพลศาสตร์ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของปีก การบินขึ้นจากเรือต้องการปีกขนาดใหญ่เพื่อสร้างแรงยกมหาศาล ในขณะที่การบินด้วยความเร็วสูงต้องการปีกที่บางและลู่ไปข้างหลังเพื่อลดแรงต้านอากาศ ทีมวิศวกรได้แก้ไขปัญหานี้ด้วยการออกแบบปีกที่บางกว่ามาตรฐานในยุคนั้นอย่างมาก และนำเทคโนโลยีล้ำสมัยหลายอย่างมาใช้เป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติการออกแบบอากาศยานทางทหารในเวลาต่อมา นวัตกรรมล้ำยุคที่ Vigilante เป็นผู้บุกเบิกได้แก่ ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire เป็นเครื่องบินลำแรกที่ใช้ระบบควบคุมการบินด้วยสัญญาณไฟฟ้า ซึ่งให้ความแม่นยำและเสถียรภาพในการบินสูง จอแสดงผลบนกระจกหน้า เป็นเครื่องบินลำแรกที่ติดตั้ง HUD ทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลการบินที่สำคัญ โดยไม่ต้องละสายตาจากภายนอก ระบบนำร่องเฉื่อยและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการ ระบบนำร่องเฉื่อยทำให้เครื่องสามารถเดินทางสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณจากภายนอก ซึ่งถูกรวมเข้ากับระบบทิ้งระเบิด และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างสมบูรณ์ คุณสมบัติล่องหน ในยุคแรก ในปี 1955 ทีมออกแบบได้ทำการศึกษาและออกแบบพื้นผิวของเครื่องบิน เพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ให้เหลือน้อยที่สุด โดยจงใจให้สัญญาณเรดาร์สะท้อนออกไปอย่างเข้มข้น เพียงไม่กี่จุดที่ปลายปีกทำให้ข้าศึกตรวจจับได้ยากขึ้น ด้วยรูปลักษณ์ที่เพรียวยาวและล้ำสมัย เอ็ด กิลลาสบี นักบินทดสอบของ North American ถึงกับกล่าวว่า Vigilante ดูเหมือนกำลังบินที่ความเร็วมัค 2 ทั้งๆที่ยังจอดอยู่บนพื้น ซึ่งสะท้อนถึงความประทับใจในรูปลักษณ์ที่ก้าวล้ำเหนือกาลเวลาของมันได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม การพัฒนาเครื่องบินที่ซับซ้อนเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันทางอาวุธที่ดุเดือดระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต ซึ่งกำลังจะกำหนดชะตากรรมของมันในเวลาต่อมา ประจำการในฐานะมือสังหารนิวเคลียร์ และบทบาทที่พลิกผัน A5 Vigilante เข้าประจำการในช่วงเวลาสั้นๆ ในฐานะเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ ตามที่มันถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ ทว่าปัจจัยทางการเมืองและการแข่งขันระหว่างเหล่าทัพได้เข้ามาแทรกแซงและเปลี่ยนแปลงภารกิจของมันไปตลอดกาล แม้จะยังไม่ทันได้เข้าประจำการฝูงบินอย่างเป็นทางการ Vigilante ก็ได้แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะอันน่าทึ่งและทำลายสถิติมากมายในปี 1960 ในเดือนมิถุนายน 1960 นักบินหญิงชื่อดังแจ็คกี้ ครอกแคลนได้กลายเป็นสตรีคนแรกที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงมัค 2 โดยนั่งในที่นั่งหลังของ Vigilante ต่อมาในปีเดียวกัน ผู้บังคับการลีรอยเฮดได้สร้างสถิติเพดานบิน โดยไต่ระดับความสูงขึ้นไปกว่า 91,000 ฟุต พร้อมกับสัมภาระน้ำหนัก 2,200 ปอนด์ กลไกการทิ้งระเบิดของ Vigilante ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน แทนที่จะทิ้งระเบิดลงใต้ท้องเครื่องแบบปกติ ระเบิดนิวเคลียร์จะถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์กลางลำตัว และเมื่อถึงเวลาโจมตี ระเบิดจะถูกดีดออกทางท้ายของเครื่องบิน เพื่อให้แรงผลักช่วยส่งระเบิดออกจากเครื่องได้อย่างปลอดภัย นักบิน Vigilante ต้องฝึกฝนยุทธวิธีการโจมตี2รูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง 1. การโจมตีระดับสูง บินเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วมัค 2 ที่ความสูง 70,000 ฟุต แล้วปล่อยระเบิด ซึ่งความสูงและเร็วนี้ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันที่ดีเยี่ยม 2. การโจมตีแบบ Pulse Bombing สำหรับการเจาะเข้าโจมตีในระดับต่ำ นักบินจะบินเลียดพื้นเข้าหาเป้าหมาย แล้วดึงเครื่องขึ้นในมุมชัน เพื่อโยนระเบิดให้ลอยโค้งไปยังเป้าหมาย ก่อนจะตีวงเลี้ยวกลับแบบ Immelmann Turn เพื่อหลบหนีออกจากรัศมีทำลายล้าง อย่างไรก็ตาม บทบาทการเป็นมือสังหารนิวเคลียร์ของ Vigilante นั้นมีอายุสั้นอย่างน่าใจหาย สาเหตุที่แท้จริงมาจากการแข่งขันอันขมขื่นระหว่างเหล่าทัพ กองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งมีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์อย่าง B-52 B-58 Hustler และโครงการ B-70 Valkyrie ที่กำลังจะมาถึง ได้ยืนกรานมาโดยตลอดว่าภารกิจการโจมตีทางยุทธศาสตร์เป็นความรับผิดชอบของตนแต่เพียงผู้เดียว ในที่สุดกองทัพอากาศก็สามารถโน้มน้าวรัฐสภาให้เชื่อได้สำเร็จ ส่งผลให้บทบาทการเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ของ Vigilante ถูกยุติลง แต่แทนที่จะถูกปลดประจำการ ความเร็วและพิสัยบินที่ยอดเยี่ยมของมันกลับถูกมองเห็นศักยภาพในบทบาทใหม่ กองทัพเรือได้ตัดสินใจดัดแปลง Vigilante ให้กลายเป็นเครื่องบินลาดตระเวนทางยุทธวิธีในชื่อ RA-5C Vigilante โดยตัวอักษร R ย่อมาจาก Reconnaissance การพลิกบทบาทครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นในขณะที่เครื่องบินเพิ่งจะเริ่มเข้าประจำการได้ไม่นาน เป็นการเปลี่ยนจากดาบสู่ดวงตาที่จะสร้างตำนานบทใหม่ให้กับมัน RA-5C ดวงตาเหนือเสียงแห่งกองเรือ เมื่อ Vigilante ถูกลดบทบาทจากการเป็นดาบสังหาร มันกลับกลายมาเป็นดวงตาที่ประเมินค่ามิได้ของกองเรือ ความเร็วมัค 2ที่เคยเป็นเกราะป้องกันในการบุกโจมตี ได้กลายมาเป็นเกราะป้องกันชั้นเลิศในการบินสอดแนม และรวบรวมข่าวกรองเหนือน่านฟ้าของข้าศึก แพลตฟอร์ม RA-5C ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ลาดตระเวนที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้นไว้ในกระสวยที่ติดตั้งอยู่ใต้ท้องเครื่อง ขีดความสามารถในการลาดตระเวนของ RA-5C ครอบคลุม และทรงประสิทธิภาพอย่างยิ่ง กล้องถ่ายภาพทางอากาศประกอบด้วยกล้องหลายระยะตั้งแต่ 3-12 นิ้ว และกล้องพาโนรามา 18 นิ้ว ที่มีประสิทธิภาพสูงจนน่าทึ่ง สามารถถ่ายภาพชายฝั่งของข้าศึกได้อย่างคมชัด จากระยะไกลหลายไมล์ โดยคุณภาพที่เกือบเทียบเท่ากล้องถ่ายภาพจากอวกาศในปัจจุบัน และสามารถอ่านป้ายทะเบียนรถในตัวเมืองได้จากระยะไกล เรดาร์มองข้าง สร้างภาพถ่ายคุณภาพสูงทะลุเมฆหมอก หรือในเวลากลางคืน ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินลาดตระเวนทุกสภาพอากาศอย่างแท้จริง เซ็นเซอร์อินฟราเรดสามารถตรวจจับพลังงานความร้อนจากยานพาหนะ การลำเลียงยุทโธปกรณ์ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้หรือป่าทึบ กระบวนการทำงานของข่าวกรองนั้นเริ่มต้นขึ้นทันทีที่เครื่อง RA-5C บินกลับมาลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ข้อมูลจากม้วนฟิล์มและเทปบันทึกจะถูกส่งอย่างเร่งด่วนไปยังศูนย์ข่าวกรองปฏิบัติการแบบบูรณาการ ซึ่งตั้งอยู่ลึกลงไปใต้ดาดฟ้าบินหลายชั้น ที่นั่นเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด เพื่อสร้างภาพสถานการณ์ของข้าศึกที่สมบูรณ์และทันต่อเวลา ก่อนจะส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ไปยังฝูงบินโจมตีเพื่อใช้ในการวางแผนภารกิจต่อไป การมีเครื่องบินลาดตระเวนความเร็วสูงประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ได้มอบข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญยิ่งให้กับกองทัพเรือสหรัฐ นั่นคือความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการได้จากทุกมุมโลก โดยไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพในดินแดนของประเทศพันธมิตร ซึ่งมักจะมีข้อจำกัดทางทหารและโลจิสติกเข้ามาเกี่ยวข้อง ในไม่ช้าความสามารถอันโดดเด่นนี้กำลังจะถูกนำไปทดสอบในสมรภูมิที่ร้อนระอุที่สุดแห่งหนึ่งในยุคสงครามเย็น นั่นคือสงครามเวียดนาม สมรภูมิเวียดนาม บทพิสูจน์และราคาที่ต้องจ่าย ในสงครามเวียดนาม R54 Vigilante ได้พิสูจน์คุณค่าของมันอย่างเต็มที่ ในฐานะเครื่องมือรวบรวมข่าวกรองที่สำคัญที่สุดของกองทัพเรือ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่ว ภารกิจที่ต้องบินลึกเข้าไปในเขตป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นของเวียดนามเหนือ ทำให้มีจำนวนเครื่อง Vigilante ที่ถูกยิงตกในเวียดนามมากกว่าเครื่องบินรุ่นอื่นใดของกองทัพเรือตลอดช่วงสงคราม คุณูปการแรกที่สำคัญที่สุดของ Vigilante คือการจัดทำแผนที่เวียดนามเหนือที่แม่นยำเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้แผนที่ที่กองทัพสหรัฐใช้นั้นมีความคลาดเคลื่อนสูงถึง 4 ไมล์ ซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างร้ายแรงต่อการปฏิบัติการทางทหารทั้งทางบกและทางอากาศ แต่ฝูงบิน RA-54 ใช้เวลาเพียง 2 สัปดาห์ในการบินถ่ายภาพครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด และสร้างแผนที่ชุดใหม่ที่เชื่อถือได้เป็นครั้งแรก ภารกิจหลักของ RA-54 ในเวียดนามแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. การลาดตระเวนเส้นทางโฮจิมินห์ด้วยการใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรด Vigilante สามารถตรวจจับความร้อนจากขบวนรถบรรทุก หรือกิจกรรมการลำเลียงยุทโธปกรณ์ของเวียดนามเหนือที่พยายามซ่อนตัวอยู่ใต้ป่าทึบอันกว้างใหญ่ได้ 2. การประเมินความเสียหายหลังการโจมตี นี่คือภารกิจที่อันตรายที่สุด โดย RA-5C จะต้องบินเข้าไปถ่ายภาพเป้าหมายทั้งก่อนและหลังการทิ้งระเบิดของฝูงบินโจมตี เพื่อประเมินผลของการโจมตี สาเหตุหลักที่ทำให้ Vigilante มีจำนวนการสูญเสียสูงมากนั้น มาจากภารกิจ BDA ในการบินลาดตระเวนรอบแรกก่อนการโจมตี นักบินมักจะเผชิญกับการต่อต้านเพียงเล็กน้อย เพราะยังคงมีปัจจัยแห่งความประหลาดใจอยู่ แต่การบินกลับเข้าไปยังเป้าหมายเดิมหลังการทิ้งระเบิดนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ข้าศึกจะรู้ตัวและเตรียมพร้อมรออยู่แล้ว ทำให้ Vigilante ต้องบินฝ่าม่านกระสุนของปืนต่อสู้อากาศยานที่ระดมยิงขึ้นมา จากจำนวนเครื่อง Vigilante 18 ลำที่สูญเสียไปในสงคราม มีถึง 11 ลำที่ถูกยิงตกโดยปืนต่อสู้อากาศยาน นอกเหนือจากภัยคุกคามจากข้าศึกแล้ว การนำเครื่องลงจอดก็เป็นความท้าทายอย่างยิ่งยวด ด้วยขนาดที่ใหญ่และความเร็วในการร่อนลงที่สูง ทำให้มันขึ้นชื่อในเรื่องความยากอย่างยิ่งในการนำเครื่องลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน มรดกเหนือกาลเวลา และบทสรุป A5 Vigilante รับใช้กองทัพเรือสหรัฐอย่างซื่อสัตย์จนกระทั่งปลดประจำการในปี 1979 แม้ว่าบทบาทดั้งเดิมของมันในฐานะเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์จะถูกลบเลือนไปโดยการเมืองระหว่างเหล่าทัพ แต่มรดกที่มันทิ้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการออกแบบ และบทบาทการลาดตระเวน ยังคงส่งผลกระทบต่อการพัฒนาอากาศยานรบในยุคต่อมาอย่างชัดเจน มรดกที่สำคัญที่สุดของ Vigilante คือนวัตกรรมทางวิศวกรรมการบิน แนวคิดการออกแบบหลายอย่างที่มันเป็นผู้บุกเบิก ได้กลายเป็นมาตรฐานสำหรับเครื่องบินรบสมรรถนะสูงในยุคต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่องรับอากาศเครื่องยนต์แบบสี่เหลี่ยม ได้ถูกนำไปปรับใช้ในเครื่องบินรบชื่อดัง อย่าง F-14 Tomcat ของกองทัพเรือ และ F-15 Eagle ของกองทัพอากาศ เรื่องราวของ Vigilante ยังมีความคล้ายคลึงที่น่าสนใจกับคู่แข่งในยุคสงครามเย็นอย่าง MiG-25 Foxbat ของโซเวียต ทั้งสองลำต่างเป็นอากาศยานความเร็วสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายกลับพบว่าตนเองมีประสิทธิภาพสูงในบทบาทการลาดตระเวน โดย MiG-25 รุ่นลาดตระเวนก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ในกระสวยใต้ท้องเครื่องคล้ายกับ RA-5C การปลดประจำการของ Vigilante ได้ทิ้งช่องว่างทางขีดความสามารถในด้านการลาดตระเวนทางยุทธวิธีของกองทัพเรือไว้เบื้องหลัง บทเรียนจากสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งแรกได้ชี้ให้เห็นว่าการพึ่งพาดาวเทียมเพียงอย่างเดียวมีข้อจำกัดด้านความรวดเร็วในการส่งข้อมูลข่าวกรองสู่สนามรบ ซึ่งอาจล่าช้าไปเป็นวัน เทียบกับการส่งข้อมูลได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงของเครื่องบินลาดตระเวน เรื่องราวของ A5 Vigilante คือบทสรุปของอากาศยานที่เกิดมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะอันไร้เทียมทาน มันคือเหยื่อของการเมืองที่ทำให้ต้องละทิ้งภารกิจดั้งเดิม แต่ในขณะเดียวกันมันก็ได้ค้นพบบทบาทใหม่ที่มันสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมจนไม่มีใครเทียบได้ และจารึกชื่อของตนเองไว้ในประวัติศาสตร์อย่างถาวร ในฐานะสายลับเหนือเสียง ผู้เป็นตำนานแห่งราชนาวีอย่างแท้จริง